แต่ว่าเขาบอกว่าให้ดิฉันเนี่ยเชิญเขาช่องเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
ไอ้คาร์บอนกัดก็กัดไม่ได้เพื่อนๆฟันมันยอกฟันน้ำนมจะมาแล้วโม่มาแค่นี้
ฝังนมหลุดไปแล้ว ใครที่กำลังจะจีบคุณลุงน้อยนะคะลุงน้อยมีแฟนแล้ว
มีแล้ว
พระเอกคือแบบ
ไม่เท่าไรแล้ววัดกันได้
ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาทำส้มตำอีกแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเป็นส้มตำปูดองไม่เป็นส้มตำซั่วด้วยนะคะเพราะว่า
เนื่องจากว่าคลิปที่เราทำของดองนะคะ มันมีปูเหลือเยอะมาก เราก็เลยจะเอามาทำอีกคลิปหนึ่งเลยค่ะ
เป็นการทำที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนะคะคือเราสั่งของครั้งเดียวเนี่ยเราทำได้ถึง2เมนูเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นชื่อร้านให้ด้วยนะคะเป็นร้านมันดีอีกแล้วค่ะ เรามาทำกันเลย เดี๋ยวหาปูก่อน ปูอยู่ในนี้ นี่นะคะปูจากร้านมันดีอีกแล้ว เก็บไว้ได้หลายวันเลย ปูมีแซลมอนด้วยมีทุกอย่างเลยอะ ว้าว โอ้ยหอมมาก ทำไมหอมขนาดนี้ เป็น2ร้านเลยนะทุกคนมีปองไข่ดูด้วยเพราะว่าคือบ้านเราถ้าอะไรเหลือเนี่ยเราก็จะเอามานะคะเอามาใส่ตู้เย็น เราจะมาดูวัตถุดิบนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง โอ้ ยังน่ากินอยู่เลย โอเค ว้าว มีทั้งหมด2ร้านละกันวันนี้ อันนี้ดองในไหนเนี่ย โอ้อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลาเฮ้ยเราจะเอาทุกอย่างมารวมกันหมดเลยถูกไหม ยังอร่อยอยู่เลย ขอชิมแซลมอนหน่อย ยังกินได้อยู่เลย อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปทำส้มตำกันนะคะ นี่นะคะ
ใช่ก็มีรอยตาม
ทุกอย่างได้พร้อมหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาตำกัน ไปเลย หั่นถั่วฝักยาว ใส่มา ใส่เลย
อุ้ยยาวจัง อุ้ยสั้นไป
สั้นไป
ไม่ซื้อแบบเขาหั่นมาแล้ว
ไม่มี เลยนะ
ชูรสชูรส
แป๊บหนึ่งนะคะได้เวลาใส่พระเอกของเรา นิดเดียว นิดเดียวไม่รู้รส อ่ะไป
จวด
นี่ โอเค คนอย่าตำนะคนใช่ คักคัก โทษนะคะใส่นี่เพิ่มนิดนึง ใส่นี่เพิ่มนิดนึง นิดไป โอเคค่ะ ได้เวลาชิม รสนี้เลย ลงน้อยหนี นี่ นี่ไป โอ้โห เรียบร้อย
ได้
อีกแล้วก็ท่านมือนี้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเนี่ยได้มีแขกรับเชิญอีกคนนึงนะคะ
ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นใครเพราะว่า
เขานั่งตำส้มตำกับดิฉันแต่ว่าเขาบอกว่าให้ดิฉันเนี่ยเชิญเขาค่ะนกน้อย ที่โผบิน
มือด้วย ดังอีกดังอีก
บินไปไหนมาคะ
แมคโคร
โอเคค่ะ
ฝนตกเชิญทาน
<laughs> วันนี้นะคะดู
มาแล้วเพื่อนๆ
อุ๊ยอยากได้อะไรให้มันแบบมาสอดตรงเนี้ยโมมีอะไรที่มันบางๆวะ
สังกะสี ได้ป่ะ
<laughs> ไม่ได้ ทุกคนวันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะขอโทษทีวันนี้นี่รีบมาก
ลุงก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไร หน้าเนียนไหม
เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ให้ ได้แล้วไหลป่ะโมหกป่ะ
ไม่หกอะ
โอเคเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
หกหรือห้าวะน่ะ
6ก็พออันนี้หรือไม่ก็7
ทุกคนคะวันนี้ที่รีบนะคะจะบอกว่าห้องเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือเราจะย้ายจากคอนโดไปอยู่สตูใหม่ก็คือเป็นออฟฟิศซึ่ง
เดี๋ยวเราจะมีคลิปเร็วๆนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะทุกคนว่าจะได้ที่ไหนเพราะว่าตอนนี้ก็คือดูที่ไว้อยู่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนดีเพราะว่าเราไม่ทำแค่แบบ YouTube ให้ทุกคนเราทำเสื้อผ้าด้วยก็เลยมันต้องมีที่มีทางอะอยู่บ้านก็คือเนี่ยของกองระเกะระกะแล้วก็ไม่ไหว
จะอยู่วัดไหม
เดี๋ยว <laughs> เกรงใจหลวงพี่เขา
จะอยู่วัด
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมคอนโดด้วยก่อนที่จะออกนะคะทุกคนกินเลยดีกว่า เพื่อนเพื่อน
เพื่อนจ๋าช่วยด้วย
เฮ้ยคือเนี้ยแบบมันเป็นของดองตั้งแต่คลิปไอ้น่ะบิงซูอะแล้วเราเอามาทำใหม่ ใครจำบอกเขาไป
ลุงน้อย
โบ ส้มตำตั้งแต่ตำเป็นก็คือไม่ซื้อเขาอีกเลย
โอ้ย
เห็นหน้าอย่างนี้อร่อยนะรู้ป่ะ
อะไรนะโบ
ปูดอง
ไข่เหรอ โอ้โห
ไปเลย
ปูดองในวันนี้มี2ร้านนะคะเนื่องจากว่าเขาส่งมาให้เรา
มีทั้งมันดีกับปองไข่ดูนะคะเราเลยเอามารวมกันเลยคือเหมือนวันนี้วัตถุดิบเหลืออะไรอะก็เอามาเลย
มันย่องเลย
ดูดิแล้วข้างหลังอะ ข้างหลังติดปลาหมึก มันยังกินได้นะทุกคนมันอร่อยมากด้วย
ถ้าคนชอบสายปู
บอกเลยนะว่า
นี่ใส่ปลาร้าป่ะ
ใส่ค่ะกินได้ไหมซาลาเนี่ยแพ้ไหม
กลิ่นไม่มีเลย
แซลมอนดอง น้องกินกับแซลมอน แซลมอนเอามา2 วันอะ
ไปไป
ยังอร่อยอยู่เลย
ไปไปมามาก็เจอกันอีกไอ้คาร์บอน
แซลมอน
เนื้อมันเริ่มนวลแล้วนะ
เนี่ยคุณโมมาใกล้ๆนะฮะ ดู ปูดอง
อืม
ปูดองต้องกินกับข้าวนะ
เฮ้ย
โดนฟันเนี่ย
อืม
ใจเย็นอย่างนี้นะแล้วก็เอาน้ำปลาร้ามาอย่างนี้ ราดเขาซะหน่อย แล้วก็กินกับข้าว
อืม
อร่อยมาก
นี่ขนาดข้ามวันแล้วนะปูดองคือไม่เค็มเลยงงมาก
อืม
นี่กุ้งดอง
กุ้ง พูด
การกินของดองเนี่ยต้องดูร้านดีๆนะทุกคนถ้าเกิดว่ามันเค็มไปเนี่ยเวลากินกับส้มตำมันจะไม่อร่อย
แต่ถ้าไม่เค็มมากเนี่ยมันจะพอดีเลย
เค็มก็มาล้างน้ำได้เพื่อน
มันจะอร่อยไหมล่ะ
ๆอร่อยดิ แล้วก็ใส่ชูรสลงไป
ปูดองคือ the best seller กินกี่ครั้งก็คือปูดอง
The best แปลว่าอะไร
The best แปลว่าแบบ best แปลว่าดีมากดีมากอะ The best seller แปลว่าขายดี
best seller ปูดองคือเด็ดมากทุกคนเอ้ย ใครมาดูตอนกลางคืนขอโทษนะ
เอ้ย กัดก็กัดไม่ได้
บิด บีบ
สงสารลุงน้อย
เพื่อนๆฟันมันยอกฟันน้ำนมจะมาแล้ว
ฟันน้ำนมหลุดไปแล้ว
โม่แค่นี้ ปูอร่อยครับปู
ปูอร่อย
ปูนุ่มนิ่มหวาน มันไม่เค็มนะ
งั้นเป็นแซลมอนดอง
เนื้อมันอยู่มันยังคงที่อยู่มันนะ
จริง
รสชาติเป็นไงเหมือนเดิมเป๊ะ
ส้มตำนกน้อยโผบิน กินเหมือนฟันดีนะ
วันดีใครที่อยากช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ
คาร์บอน
อย่าลืมเข้าไปดูนะคะโคซี่
เดี๋ยวลุงจะเข้าไปดู
เสื้อผ้าชุดผู้หญิง
ซื้อไปให้แฟน
วาเลนไทน์นี้ไปเที่ยวไหน
วาเลนไทน์เชียงใหม่
ไปใคร
แฟน
แฟนคนไหน
ใครที่กำลังจะจีบลุงน้อยนะคะลุงน้อยมีแฟนแล้ว
มีแล้วใกล้จะอดนมแล้ว
ชอบมีแฟนคลับทักมาฟ้องนะว่าลุงน้อยคุยอะไรกับแฟนคลับบ้างอะ
ที่ไหน
มาฟ้องแจ้
ลุงน้อยถ่ายรูปมาให้ดูบ้างลุงน้อยตอบกลับบ้าง
คุยกับเพื่อนเพื่อนอ่ะแก้เหงา ที่ลุงอยู่คนเดียวก็เหงาก็เลยตอบไป ไปหาไม่ได้แล้วอยู่ไกลกัน โอ้โหนราธิวาสอยู่ตรงไหนวะ
ใคร
จังหวัดนราธิวาส
ใครอะแฟน
ไม่ใช่
แฟนคลับ
เป็นคลับเขาทักมาลุงน้อยอร่อยจังเลยน่าอร่อยอยู่นราธิวาสโอ้โห
งั้นจะไปหาเขาทำไม
ปั่นจักรยานไป
ลุงน้อยบ้าจี้นะทุกคนถ้าเกิดใครให้ไปหาเนี่ย
ปั่นจักรยานไปกี่วันวะเนี่ย
อย่าอยู่ใกล้เลยนะถ้าอยู่ใกล้นี่คือถึงที่เลยนะ
เหนือสุดประเทศไทยนราธิวาส
ใช่เหรอ นราธิวาสไม่ได้อยู่ใต้เหรอ เชียงใหม่ดิ
ย้ายไปโน่นแล้วมั้ง
มันย้ายได้ด้วยเหรอ
เชียงใหม่มีทะเลบอกเขาไป
นี่
ภูเก็ตก็คือมีภูเขา มีจริงๆ ปูดองก็โอ้โห
โค้กที่คอนโดใส่กระป๋องแตกหมดเนาะแช่ไว้นานจัดนะเย็นจัด
ไม่ได้ไปคอนโดมาเป็นเดือนแล้วทุกคน
ระเบิดหมดแล้ว มะกอมันชอบไปแทงลิ้นไอ้แทงฟันตรงนั้น
ย้ำ
ต้องบังคับมันไว้
ย้ำอันนี้คือดองแล้วใช่ไหม
เด็กวัยรุ่นชอบมากเลยปูไอปลาคาร์มอน
แซลมอน
เนย
โบถ้าเกิดถามโบนะแซลมอน I love แซลมอนมาก ทุกคนไปซื้อกันเถอะมันดีนะดองแซลมอนได้อร่อยมาก คือลืมแซลมอนแบบซาซิมิไปแล้วอะ
เขาดองด้วยอะไรปูน้ำปลา
ซีอิ๊วปลาหมึกก็ดองซีอิ๊วอร่อยอร่อย
มัน
มีคนจะให้ทำเป็นคลิปที่กินอย่างเดียวไม่พูดเลย
ไม่ได้
เอาได้นะ
เดี๋ยวจะลองทำแล้ว
ผิด
ชอบดิ
ดูด้วยนะ
ไม่เอา
ไม่พูดก็ชอบดิ
ผิดกฎ
แบบไม่พูดเลยอ่ะ ปลาหมึกนุ่มมากเลยพอดองเข้าที่อ่ะ
กินเลย
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะใครอยู่พระราม2นะคะเตรียมตัวนะจะรับสมัครคนถ่ายและคนตัดแถวพระราม2นะคะอย่าลืมนะคะ
ย้ายกันมาอยู่พระรามสองหมดเลย
ใช่ย้ายมาเลยค่ะบอกเลยสตูเราน่าอยู่มากเลยนะคะคนเยอะแยะ
กี่คนคะ
2 <laughs> รับสมาชิกใหม่อยู่เดี๋ยวเตรียมตัวมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะ
คนที่อยู่พระราม2แล้วตัดต่อได้เนี่ยเตรียมตัวเลยนะ
อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับทุกคนใครที่ดูมิสเตอร์ใครที่ยังแบบหาซีรีส์ดูนะไปดู Mr. Queen Mr. Queen โคตรสนุกแบบโอ้โหดูแล้วแบบ
คือโบไม่ได้ติดซีรีส์มานานมากแล้วทุกคนเรื่องนี้คือเอาโบอยู่อะ
ลงดูทุกคืน
ดูเรื่อง
มนต์รักลูกทุ่ง
โอเคฉายทางช่องไหนก่อน
ช่อง 7
ตอนเนี้ยเหรอ
ที่มัน10 หมื่น 10 หมื่น 10 หมื่นแม่ยิ้มละลื่น
โอ้อันนี้คือ
มนต์รักลูกทุ่ง
หนังตำนานเลยนะ
ลุงเกิดไม่ทันหรอก
อย่าลืมไปดูนะคะใครที่กำลังหาซีรีส์ดูนะคะ Mr. Queen พระเอกคือแบบ หล่อมาก
ใครแสดงอ่ะ
พระเอกหล่อมากชื่อคิมจองฮยอน
อ๋อคิมเนี่ย
รู้จักอ่ะเขาหล่อมากเขาหล่อกินไม่ลงเลยเขาหล่อ
ไม่เท่าไรแล้ววัดกันได้
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้เสร็จนะเราขอไปดูบ้านก่อนเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเขาว่าเราเหลือ25 นาที
อาจจะไปถึงนู่น
เอ้า
สิ
ไม่แต่มันอยู่ข้างหน้าบ้านเลย อะไรกันไม่รู้สองคนนี้ เดี๋ยวมันอยู่ข้างหน้าบ้านเดี๋ยวออกไปก็ถึงแล้วไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรบอกได้นะแล้วก็ออฟฟิศเนี่ยอยากมีอะไรแนะนำก็บอกกันได้เพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปแล้วทำคลิปย้ายออกจากคอนโดไปอยู่ออฟฟิศนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะใครที่ตัดต่อเป็นแล้วก็ถ่ายภาพเป็นนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวรับสมัครนะคะ
ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อนนะ